ไอตัวใหญ่ๆดำๆนั่นเป็นเหมือนนกกระยางอะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เหมือนนกกระยางแต่ว่าไม่รู้ใช่นกกระยางไหม ตัวเขาจะใหญ่มากนะบ้านเราเรียกนกอะไรก็ไม่รู้แต่ที่นี่เขาจะเรียก หมกอะ เป็นขึ้นนกพิราบนะแต่ไม่ใช่นกพิราบนะพี่น้อง ตัวใหญ่กว่านกพิราบ ใช่นกนางนวลหรือเปล่ามันถ้าบ้านเราเรียกนกนางนวลไหม สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้พามาดูนกค่ะพี่น้องนกทะเลนะคะ วันนี้อากาศดีดีเห็นว่าแดด อากาศดีมากนก จะมีเรือประมงเข้ามา เอาปลามาส่งที่บริษัทที่โรงงานที่ป้าทำงานเนาะแล้วเขาก็โยนเศษปลาลง นกก็เลยบินมา นกก็เลยมากินพี่น้อง วิวสวยงามวันนี้แดดดีนะคะ แดดดี มาชมวิวธรรมชาติที่นี่นอร์เวย์นะพี่น้องแดดดีดีมือ แต่ว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อากาศติดลบนะคะแดดดีก็จริงแต่ว่าอากาศติดลบเนาะ คืบก็ทะเลศอกก็ทะเลนะพี่น้องมาอยู่นอร์เวย์เนาะ อยู่เกาะเล็กๆของประเทศนอร์เวย์มันก็เลย ไปทางไหนก็มีแต่ทะเลค่ะ บ้านก็อยู่ติดทะเลแต่ว่า มันเป็นอะไรเป็นเป็นทะเลที่ไม่มีความหมายเนาะที่ที่นี่เพราะว่าอากาศมันหนาว อากาศหนาวก็มีทะเลก็ไม่ได้ลงไม่เคยได้ลงทะเลนะ ถ้าหน้าร้อนก็ไปเดินเอาเอาเท้าแตะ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 น้ำทะเลหน่อยนึงก็ขึ้นเนาะ ไม่เคยได้เล่น หน้าร้อนก็ ยังหนาวอยู่ ขนาดหน้าร้อนก็ยังยี่สิบองศาก็เยอะสุดนะที่นี่ ดูนกเยอะมากนะคะ เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็ไป พักผ่อนนะคะเนาะตามอัธยาศัย <laughs> ภูเขาฝั่งโน้นก็ เป็นภูเขาแบบไม่มีต้นไม้นะเป็นภูเขาหินเนาะพี่น้องหินล้วนๆนะคะเนาะ ฟากฝั่งโน้นก็จะเป็นทะเลเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นช่องช่องฝั่งนี้จะเป็นช่องที่เรือเดินเนาะฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่ได้เรือไม่ได้เดิน จะเป็นช่องแคบๆเนาะ แต่ถ้าเดินเรือก็จะเดินฝั่งนี้นะจะมี ประมาณบ่ายสามโมงเนาะเรือ เอ่อ เรือเออไม่ใช่เรือยอชต์เขาเรียกอะไรนะเรือคูชอะเรือ เรือที่คนท่องเที่ยวเรือนักท่องเที่ยวก็จะผ่านมาในทุกวันนะคะ อากาศดีนะคะติดลบสองวันนี้ ติดลบเบาๆนะคะไม่เยอะ เห็นบอกว่าเอ่ออากาศของอาทิตย์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะ มีแดดแต่ว่าก็ยังหนาวนะคะอาทิตย์หน้าก็จะมีฝนอีกตามเคยนะคะ ถ้าให้เลือกฝนก็อัน ฝนกับหิมะนี่ป้านี่มักหิมะเด้ เพราะว่าหิมะนี่มันทำให้อากาศสว่างเนาะ ทำให้เอ่อสว่างอ่ะมีความสว่างเวลาเดินไปทางไหนตอนกลางคืนก็จะสว่างเนาะหิมะมันสะท้อนแสงแต่ว่าฝนก็จะมืดอื้อคือเนาะพี่น้องมืดมืดไปทางไหนก็มืด นกทะเล จะกนกอีหยังดอก บ้านเราเรียกนกอะไรก็ไม่รู้แต่ที่นี่เขาจะเรียก หมกอะ เป็นขึ้นนกพิราบนะแต่ไม่ใช่นกพิราบนะพี่น้อง ตัวใหญ่กว่านกพิราบ ใช่นกนางนวลหรือเปล่าถ้าบ้านเราเรียกนกนางนวลไหม เป็นฝูงบักใหญ่ บินก็จะอย่างเงี้ยโวกเวกโวยวายนะคะโวกเวกโวยวายเบิดมือ ไอตัวใหญ่ๆดำๆนั่นเป็นเหมือนนกกระยางนะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เหมือนนกกระยางแต่ว่าไม่รู้ใช่นกกระยางไหม ตัวเขาจะใหญ่มากนะคะ อืมสงบแล้วสักเดี๋ยวก็จะบิน ไปทะเลาะกันนะ จะมีตัวหนึ่งบินมาโฉบแล้วก็ทะเลาะกันกับ เสียงโบกเวกโวยวายสักเดี๋ยวก็เงียบนะฮะ <laughs> สังคมนกเหมือนสังคมของคนเลยเนาะ <laughs> อยู่เฉยไม่ไม่ได้เนาะก็จะทะเลาะกันนะ หาเรื่องจะทะเลาะกันนะเนาะ ไอ้ช่วงนี้ก็จะจะสงบหน่อยแต่สักเดี๋ยวนะไม่ถึงห้านาทีก็จะมีตัวหนึ่งบินมาโฉบ แล้วก็จะวงก็จะแตกนะคะแตกฮือ <laughs> งามบ่พี่น้องวิวงามเนาะ วิวงามงาม อืม เลิกงานแล้วพี่น้องจะกลับบ้าน แต่ว่าแวะมาดูเนาะแวะ แวะมาดูนกตะกี้เสียงมันดังก็เลยแวะมาดูมันหน่อย แล้วแวะมาเยี่ยมเขาหน่อย โอเค จะได้เดินกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วไปหากินข้าว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้หน่อยด้วยค่ะเด้อถ้าผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าเนาะ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ